ทางพันธมิตรก็เชื่อว่าภาพนี้แหละค่ะอาจจะกลายเป็นหลักฐานที่ Thai นั้นอาจจะต้องสูญเสียพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรไปค่ะโดยทีมโฆษกของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะได้มีการตอบโต้นายกรัฐมนตรีโดยกล่าวหาว่าบิดเบือนข้อเท็จจริงซึ่งกลุ่มพันธมิตรไม่เห็นด้วยกับการเจรจาระดับทวิภาคีโดยระบุว่าการเจรจาระดับทวิภาคีนั้นไม่จำเป็นต้องอาศัยเอ็ม
มายิงแต่ในยุคแผ่นดิน Thai แล้วการทำงานของสหประชาชาติ เช่นเดียวกันกับครั้งสามโลกที่เราแพ้กับท่านนายก เจอรัฐสภา Thai ก็ยอมรับ
โอยูปีสี่สาม พร้อมชี้ว่านายกรัฐมนตรีไม่มีประสบการณ์ในการถ่วงดุลอำนาจการเจรจากับนานาชาติที่เกี่ยวข้องเพราะนานาชาติสนับสนุนกัมพูชาโดยมีผลประโยชน์แอบแฝงจึงขอประณามรัฐบาลที่อ่อนประสบการณ์
แผนที่ แล้วเมื่อวันที่ยี่สิบ มกราคม ก่อนที่พวกเรา นายเจริญคันธวงศ์ ขึ้นไปที่ปราสาทพระวิหาร และไปสดินให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
แล้วก็มีการนำภาพถ่ายของนายเจริญคันธวงศ์สสพรรคประชาธิปัตย์ที่ไปทำบุญถวายปัจจัย
รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเรือเอกณรงค์พุทธวงศ์
และอาหารให้แก่พระสงฆ์ที่วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระซึ่งถือเป็นหลักฐานว่าประเทศ
ขึ้นไปที่ปราสาท
Thai ยอมรับว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นดินแดนของกัมพูชาแล้ว
ไปที่วัด ไปที่กอง เห็นไหมครับ ไปเรื่อยๆครับภาพไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยจนกระทั่งถึงตอนที่ไปกราบพระ ผ่านไปครับ เพราะว่าเราดูกันมาแล้วเมื่อคืนนี้ใช่ไหมอ่าพงทั้งหมดเนี่ยครับ พฤติกรรมทั้งหมดนี่ผ่านไปเรื่อยๆครับภาพลันไปเรื่อยเดี๋ยวหยุดภาพไหนผมบอกนะเห็นไหมครับภาพนี้หยุดไว้ก่อนในภาพที่กราบเนี่ยผมชอบมากเลย นี่ถ้าเป็นการสู้คดีเนี่ยไอ้นี่แพ้ตั้งแต่ในมุ้งแล้วครับ ถ้าไม่ยอมรับว่าวัดเป็นของแผ่นดินของกัมพูชาแล้วเนี่ยนายเจริญคันธวงศ์ นายเจริญคันธวงศ์นายเจริญคันธวงศ์ซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างบันทึกความตกลง เจ บี ซี สามฉบับ เป็นประธาน ประธานกรรมาธิการของรัฐสภา Thai ขึ้นไปกราบเท้าไอ้พระเฮงซวยพระเขมรเนี่ย มันกราบได้ยังไง กราบได้ยังไง ก็ในเมื่อมันเป็นดินแดน Thai เขมรมันมาอยู่มันไม่มีสิทธิ์อยู่เป็นผมจะเอาตีนถีบหน้าพระองค์นี้ไปแล้วไปไหว้มันได้อย่างไร แล้วดูสิพระองค์เนี้ย หนวดเขากล้ามเป็นมัดมันทหารกัมพูชาห่มผ้าเหลืองแท้ๆยังหน้าโง่แล้วมาเป็นประธานกรรมาธิการได้ยังไงเนี่ย มาถึงวันนี้ทำไมไม่มาเถียงนายประพันธ์ล่ะ ยังไม่แสดงความรับผิดชอบเลยกับความอัปยศของพวกคุณ ดูสิครับ หนวดเขาของพระเขมรนะผมยาวดกดำนะกล้ามเป็นมัด มันพระที่ไหนเป็นผมถีบกระเด็นไปแล้ว ดูสิ อายเขาไหมสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ดูสิดูนานๆประธานกรรมาธิการของคุณละเนี่ย ซองเงินของรัฐสภารวบรวมเงินจากบรรดาสสและกรรมาธิการที่ไปและก็เป็นงบของกรรมาธิการนี่คือเงินภาษีของพวกเรานะครับ และที่คุณขึ้นไปนี่ก็เอาเงินภาษีงบของกรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนไปด้วย แล้วดันทะลึ่งเอาไปมอบไปบริจาคจตุปัจจัยและ สิ่งของให้กับพระโจรเขมรนะ นั่นน่ะมาม่าบ้างขนมของกิน เห็นไหมห่อไว้ข้างๆน่ะ นี่มันอัปยศจริงๆครับพี่น้อง เอาละภาพนี้หยุดไว้ก่อนครับ พี่น้องครับดูภาพนี้สิ ไอคนที่หัวเราะใส่แว่นตาแหงหน้าดูฟ้าอยู่นั่นน่ะคือรองอธิบดีกรมสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศ เดี๋ยวดูภาพอย่าเพิ่งไปฮะภาพแม่ทัพอ่ะ เนี่ย ไอ้ที่มันน่าอายที่สุดคือแม่ทัพภาคสองนะฮะนั่งอยู่ท้ายรถปิกอัพยังกับเด็กสองแถว เด็กขับรถสองแถว นี่แม่ทัพ แล้วประวัติท่านก็นี่ก็ยืดยาว ว่ามีความสัมพันธ์กับนายฮุนเซนเป็นเพื่อนกันอย่างดีเลย และเป็นคนต่อสายสัมพันธ์ให้ฮุนเซนกับเนวินโอ้โหเรื่องมันยาวครับวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องมีเรื่องเฉพาะบรรดานายทหารชายแดนนายทหารพาณิชย์นายทหารขายชาติพวกนี้ต้องเอามาว่าเป็นวันๆครับ แต่ที่ผมทนมันเห็นไม่ได้ก็คือนั่งท้ายรถปิกอัพทหารเขมรครับพี่น้องครับแม่ทัพสองไม่มีสง่าราศีไม่มีเกียรติเลยขึ้นไปอย่างนี้อย่างกับแปะขายหมูนะ ภาพต่อไปครับ พี่น้องครับเห็นหรือยังครับ นั่งรถปิกอัพเขาไปแล้วก็อยู่อยู่ในความกำกับดูแลของตัวเองไม่มีอาวุธติดตัวไปเป็นทหารเป็นแม่ทัพแผ่นดินของตัวเองแท้ๆจะไปต้องไปขออนุญาตเขาและต้องให้เขาพาไปพาไปดูเท่านั้นถึงไปได้ นี่มันก็เป็นพฤติกรรมที่คุณไปยอมรับเขาแล้วนะครับ อันนี้ก็สสหน่อมแนมรัชดา ส่วนเมื่อคืนที่ผมพูดถึงดร.ผุษดีตามไทยนั้นผมขอโทษนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ให้ภาพไม่ชัดเจนดร.ผุษดีไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ไม่ได้เป็นกรรมาธิการอยู่ในคณะนี้มีคุณรัชดาคนเดียวขึ้นไปส่วนผู้หญิงอีกคนหนึ่งนั้นน่ะ มีคนบอกว่าเป็นภรรยาของอาจารย์เจริญคันธวงศ์ นี่คือภาพที่เป็นหลักฐานที่จะผูกมัด รัฐบาลไทยรัฐสภาไทยและประเทศไทยว่าแม้กระทั่งสสรัฐสภาไทยกรรมาธิการของคุณยังมายอมรับเลยครับพี่น้องครับ ที่ผมเอาภาพนี้มาอีกครั้งหนึ่งก็เพราะต้องการเรียกร้องให้นายเจริญคันธวงศ์รีบแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากประธานกรรมาธิการคณะนี้เสีย ไม่งั้นพฤติกรรมของคุณ จะทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนและถูกกัมพูชาเอาไปอ้าง และ ร่างบันทึกความตกลง เจ บี ซี จะผ่านสภาไม่ได้นาย Apisith เพราะถ้าคุณเอาร่างบันทึกสามฉบับมาผ่านสภายิ่งจะเป็นการตอกย้ำถึงการยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนและยอมรับเขตอธิปไตยของกัมพูชา นี่คือเหตุผลที่เราเสนอ แล้วคุณมีเหตุผลอะไรดีกว่าผมบ้างคุณเสนอมาสิ ไม่ใช่มาเถียงข้างๆคูๆพี่น้องครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพประวัติศาสตร์ สมัยก่อนปราสาทพระวิหารไม่ได้เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า เมื่อศาลโลกตัดสินนั้นปราสาทพระวิหารเป็นอย่างไรและรัฐบาลไทยขณะนั้นปฏิบัติอย่างไรไปล้อมรั้วไว้อย่างไรเดี๋ยวขอภาพนั้นมาให้พี่น้องดูก่อน และผมจะได้อธิบายให้ฟัง วันนี้ขอเอาเรื่องนี้ นะครับ มีภาพขึ้นหรือยังครับภาพแผนผัง เดี๋ยวนี้ค่อยว่ากันทีหลังเป็นภาพสมัยกรมพระยาดำรง นะครับ ท่านขึ้นไปเสด็จไปตรวจมณฑลอีสานแล้วก็ได้ขึ้นไปที่ปราสาทพระวิหารนะครับแต่ว่าเดี๋ยวภาพในอดีตก่อน นะครับ อันที่ผมจะเอามาพูดนี่เพราะว่ามันมีบทเรียนแล้วในประวัติศาสตร์และกัมพูชาก็เอาไปอ้างในเวทีโลกนะครับ นี่ปราสาทพระวิหารนะครับ แต่ว่าเมื่อหลังจากศาลโลกตัดสินแล้ว เราก็ได้ไปล้อมรั้วเอาไว้ และก็ มีอาณาเขตเฉพาะตัวปราสาทเท่านั้น ที่กัมพูชามีอำนาจนะครับ แต่หลังจากนั้น อันนี้เป็นภาพ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะครับ ซึ่งเป็น ผู้ปกครองมณฑลทางด้านอีสานรวมทั้งเขตอุบลแถบนั้นและเป็นผู้ค้นพบปราสาทพระวิหารครับ และเป็นผู้ตั้งชื่อปราสาทพระวิหาร หลังจากนั้นเมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เคยเสด็จ นะครับ กรมพระยาดำรงราชานุภาพก็เป็นพระเจ้าน้องยาเธอของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า นะครับท่านเคยเสด็จเพื่อไปเยี่ยมชมปราสาทพระวิหารนี้ เดี๋ยวขอภาพนะครับนี่ครับท่านไปโดย เสด็จไปโดยทางช้างนะครับ นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ นั่งเสลี่ยง เดินแล้วก็เดินเท้า ขึ้นไปยังปราสาท ไปพบทหารฝรั่งเศส ที่ ยึดพื้นที่ปราสาทพระวิหารเพราะสมัยนั้นอยู่ในความปกครองของทหารฝรั่งเศส นะครับ และคนที่เสด็จตาม ท่านไปด้วยนะครับเดี๋ยวภาพต่อไปฮะ อ่าด้านหลัง พี่น้องเห็นไหมครับที่เป็นภาพสุภาพสตรีท่านหนึ่ง นั่นเป็นหม่อมเจ้าภูลพิสมัยดิศกุลนะครับพระธิดาของ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ไปด้วยนะครับ ที่สมัยนั้น เพียงแค่นี้ครับพี่น้องครับทำไมผมเอาภาพนี้มาให้พี่น้องชม เพียงแค่นี้แหละ กัมพูชาเอาไปอ้าง ว่าประเทศไทยให้การยอมรับปราสาทพระวิหารเป็นของเขาแล้ว เห็นไหมครับ นี่เป็นบทเรียนในอดีตที่เราเคยได้รับบทเรียนนั้นเจ็บปวดมาแล้ว แต่วันนี้ พรรคประชาธิปัตย์ ทำตัว แย่ยิ่งกว่านั้นครับ นี่ท่านไม่เคยได้ไปยอมรับอะไรเลยนะครับแต่เมื่อไปตรวจมณฑลก็ไปเสด็จ เยี่ยมและไปชมปราสาท มาถึงยุคนี้ทั้งให้คนไทยถูกเขมรจับขึ้นศาล ทั้งให้ทหารวัดเข้ามาตั้งอยู่ในเขตดินแดนไทย นะครับทั้ง ยิง อาวุธกระสุนเปิดฉากรบใส่ประเทศไทยและประชาชนไทยโดยรัฐบาลไทยไม่เคยประท้วงไม่เคยคัดค้านและไม่เคยใช้ศักยภาพทางกำลังของตัวเองยึดเอาแผ่นดินคืนเลยครับพี่น้อง ปล่อยให้เขายึดครองแผ่นดินอยู่จนเท่าทุกวันนี้ เราบอกให้ไปทำหน้าที่ มันก็จะมาหาเรื่องจับเรา ดูความเลวระยมระยำบัดซบของคนสิครับ แทนที่จะไปทำหน้าที่ปกป้องดินแดนปกป้องอธิปไตย สั่งให้ทหารยึดครองแผ่นดินและ ลุกไล่ทหารเขมรออกไปไม่ทำพฤติกรรมของพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ ผมขอประณาม และกล่าวได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าบัดนี้ ด้วยความอ่อนด้อยประสบการณ์และความไร้ประสิทธิภาพในการบริหารของนาย Apisith และด้วยพฤติกรรมอันอัปยศของสสพรรคประชาธิปัตย์ และด้วยพฤติกรรมของรัฐบาลทั้งคณะนี้ที่ยอมให้คนไทยไปขึ้นศาลกัมพูชา และพฤติกรรมอันอัปยศของรัฐบาลนี้ทั้งคณะที่ยังนั่ง อมสากกระเบือให้ทหารกัมพูชาคนกัมพูชายึดครองแผ่นดินไทยอยู่นั้นเท่ากับพวกคุณสมคบกันขายชาติขายแผ่นดินไปแล้ว วันนี้รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์นาย Apisith จึงได้ชื่อว่าเป็นรัฐบาลขายชาติขายแผ่นดินครับพี่น้องครับด้วยเหตุฉะนี้แหละครับ วันนี้ ไม่มีทางอื่นเลย ที่เราจะได้แผ่นดินของเรารอดกลับคืนมาได้ครับพี่น้องถ้ายังปล่อยให้นาย Apisith ยังปกครองบ้านเมืองอยู่ ไม่มีทาง พี่น้องครับ ผมอยากจะยกเอาพระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า โดยน้อมนำมาให้พี่น้องชาวไทยได้ น้อมใส่เกล้า และก็เป็นอุทาหรณ์สติเตือนใจว่า ผมติดใจพระราชดำรัสของท่าน อยู่สองตอนนะครับ ตอนแรกก็คือเมื่อครั้งท่านทรงพระเยาว์ และท่านก็ได้เป็นทหารตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ท่านมีพระราชดำรัสว่าอย่างนี้ครับ ฟ้าลิขิตให้ข้าเป็นทหาร แต่เยาว์วัย ในยามที่อายุนั้นจะได้เริงกับแสงสีแห่งความสุข กลับมาอยู่ในกรอบระเบียบวินัยแบกตำราอาวุธตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ข้าต้องขอบคุณฟ้า ที่บันดาลให้ข้า ได้รับผิดชอบภารกิจใหญ่หลวงเทียมฟ้า คือปกป้องอธิปไตยของชาติอันเป็นที่รักของคนทั้งชาติให้เป็นเอกราชชั่วกาลนานครับ นี่คือพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน และตอนที่สอง ที่ผมคิดว่าน่าจะสำคัญ และสอดคล้องกับยุคสมัยขณะนี้ก็คือ เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม อีกไม่กี่เดือนนะครับก่อนหน้าที่พระองค์ท่านจะเสด็จสวรรคต ท่านทรงเสด็จสวรรคตเมื่อ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม มาปีนี้ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีแห่งการสวรรคตของพระองค์ท่าน พระพุทธเจ้าหลวงทรงแจกปฏิทินพกแก่ข้าราชการในวันที่หนึ่งเมษาซึ่งถือว่าเป็นปีใหม่ของ Thai นะครับ แก่ข้าราชการที่พระที่นั่งอภิเษกดุสิต และทรงเลี้ยงอาหารแก่บรรดาข้าราชการสัญญาบัตรทุกคน ทรงประชุมข้าราชการบนพระที่นั่ง แล้วรับสั่งว่า วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ สมควรจะได้ตักเตือนกันสักครั้งหนึ่งทุกๆปี แผ่นดินสยามนี้เปรียบประดุจเรือกลไฟ ที่กำลังสู้คลื่นและลมอยู่ ตัวเรากับข้าราชการนั้น ผู้ใหญ่ได้ช่วยกันประคับประคองเรือกลไฟนี้มาอย่างเหน็ดเหนื่อยเต็มที จนเราเอาเรือรอดมาได้จนทุกวันนี้ นับวันที่เราจะต้อง มอบเรือลำนี้ แก่พวกหนุ่มๆย้ำอีกทีนะครับ นับถึงวันที่เราจะต้องมอบเรือลำนี้ให้แก่พวกหนุ่มๆที่ได้รับการศึกษาดีๆต่อไป ขอให้ช่วยกันระมัดระวังอย่าให้ล่มจมลงได้ครับพี่น้องครับ นี่คือ พระบรม ราโชวาทคือพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระพุทธ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ซึ่งก็มอบให้ว่า เป็นเหมือนว่าท่านได้มอบแผ่นดินนี้ไว้ให้กับพวกเราแล้ว กว่าจะต่อสู้ฝ่าฟันรักษาประเทศนี้เอาไว้ไว้ได้ หลังจากที่เสียดินแดนมาแล้วถึงสิบสี่ครั้ง เหลืออยู่แค่นี้ ตกมาถึงพวกเราชั่วลูกชั่วหลาน ท่านก็หวังว่า คนหนุ่มๆที่มีการศึกษาดี ที่ยังรับใช้บ้านเมืองและรับใช้ราชการเพราะวันนั้นเลี้ยง นายทหารระดับสัญญาบัตรด้วย จะช่วยกันรักษาชาติบ้านเมือง แต่ปรากฏว่าวันนี้เป็นอย่างไรครับ มันยังมีนายทหารหนุ่มๆหรือมีคนหนุ่มๆที่มีการศึกษาดีแต่ทรยศชาติและไม่เคยสำนึกในคำสั่งเสียที่พระองค์ท่านได้มอบไว้กับคน Thai พี่น้องครับ ผมคิดว่ายังมีคนหนุ่มๆที่มีการศึกษาดีที่ไม่ได้จบจากโรงเรียนอีต้มแบบนาย Apisith ยังมีอยู่เยอะ คนหนุ่มๆที่มีการศึกษาดีและรักชาติรักบ้านรักเมืองยังมีอยู่เยอะ และคนไทยที่รักชาติไม่ว่าหนุ่มไม่ว่าเฒ่าไม่ว่าแก่อย่างพวกเราก็ยังมีใจรักชาติอยู่เยอะ วันนี้พวกเราทั้งหลาย จะต้องออกมา แสดงพลังรักชาติร่วมกันปกป้องผืนแผ่นดินนี้เอาไว้ครับพี่น้อง ถ้าพวกเราไม่ออกมาช่วยกันไม่มาปกป้องแผ่นดินไทยในวันนี้แล้ว แผ่นดินไทยเราต้องสูญเสียไม่เหลือถึงลูกถึงหลานเราแน่เลยครับพี่น้องครับ เพราะเรามีผู้นำที่พึ่งไม่ได้แล้ว นาย Apisith หมดสภาพที่จะเป็นผู้นำประเทศนี้และไม่สามารถจะแก้ไขปัญหานี้ได้แล้ว จึงเป็นภาระหน้าที่ที่ตกอยู่กับพวกเรา และขอเรียกร้องว่า ใครก็ได้ที่ช่วยทำให้นาย Apisith พ้นไปจากแผ่นดินนี้หมดไปจากอำนาจการเป็นนายกขอจงออกมาช่วยกันครับพี่น้อง มิฉะนั้นชาติบ้านเมืองของเราจะไปไม่รอด และแผ่นดินภายใต้รัชกาลปัจจุบันจะต้องสูญเสียดินแดนอย่างแน่นอน วันนี้ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากไปกว่านี้แล้ว เป็นแต่เพียงเอาเรื่องทบทวน ประวัติศาสตร์มาพูดกับพี่น้องเพื่อปลุกจิตสำนึกของคนไทยร่วมชาติว่า วันนี้ เราทำในสิ่งที่ถูกต้อง เราต้องยืนหยัดร่วมกันและต้องสู้ต่อไปจนกว่าจะได้ชัยชนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะสู้และจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวครับพี่น้องในเรื่องนี้ และกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องไว้เลยว่าผมประกาศเอาไว้ณที่นี้ ถ้าแม้ว่าไม่มีใครมาทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินไทยและยอมให้แผ่นดินไทยตกเป็นของ Cambodia ผมจะยอมเสียสละชีวิตในบั้นปลายของผมผมจะหาทางไปสร้างกองกำลังสู้กับมันครับพี่น้อง และมึงคอยดู เราจะไม่ยอมให้แผ่นดินไทยตกเป็นของ Cambodia อย่างแน่นอนครับ ผมเคยเป็นนักรบมาแล้ว ผมเคยเป็นทหารป่าก็เป็นมาแล้วถ้าแผ่นดินไทยเป็นของเขมรกูจะปลุกคนไทยตั้งกองกำลังสู้กับมันเว้ย